สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปุณณวิชธรรมิยกุลเลขที่ 12 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายอิทธิกรเนตรทิพย์เลขที่ 13 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภสรชิมพันธ์เลขที่ 29 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญชนกอุจจรัตน์เลขที่ 30 ค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพื้นที่ใต้กราฟนะครับ
จากโจทย์นะคะ ในการสอบครั้งหนึ่งคิดคะแนนเฉลี่ยเป็น 60 คะแนน และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็น 10
จงหาว่านักเรียนที่สอบได้ต่ำกว่า 50 คะแนน คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำหนดให้ z เท่ากับ i ตรงกับ a เท่ากับ 0.3413 ค่ะ
ที่ทำจาก z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วนด้วย s ได้ zi เท่ากับ 50 ลบ 60 ส่วนด้วย 10 zi เท่ากับลบ 10 ส่วน 10 จะได้ลบ 1 ครับ
z เท่ากับ 1 ตรงกับ a เท่ากับ 0.3413 z เท่ากับลบ 1 ตรงกับ a เท่ากับลบ 0.3413 ได้คะแนนน้อยกว่า 50 ได้ 0.5 ลบ 3 0.3413 เท่ากับ 0.1587 คิดเป็น 15.87%ครับ